สุดอึ้งผลตรวจดีเอ็นเอน้องต่อที่หายตัวไป ยืนยันว่าลุงแจ้คือพ่อ จากกรณีการหายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือน จากบ้านพักจังหวัดนครปฐม ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามถึงการหายตัวไปในครั้งนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเรียกสอบบุคคลใกล้ชิดทั้งหมดว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่อหรือไม่ ซึ่งล่าสุด นิ่มแม่น้องต่อสารภาพแล้วว่าเป็นคน นำลูกทิ้งลงในแม่น้ำ ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ระบุถึงผลตรวจดีเอ็นเอของน้องต่อว่า ผลตรวจดีเอ็นเอระหว่างน้องต่อกับลุงแจ้ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทพ่อตรงกัน หมายความว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกกันไม่ใช่นายพุทธ ซึ่งจะนำตัวลุงแจ้เข้าเครื่องจับเท็จที่กองพิสูจน์หลักฐานหนึ่ง พร้อมกับซักถามและสอบปากคำอย่างละเอียด ตัดขาดกระจุยแฟนเก่านิ่มย้อนแฉอดีตคบซ้อนแล้วซ้อนอีกไม่เชื่อ น้องต่อ ลูกของพุทธ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับนายกอล์ฟอายุ ยี่สิบเก้า ปี อดีตแฟนที่เคยคบกับนิ่มแม่ของน้องต่อวัยแปดเดือน นายกอล์ฟกล่าวว่ารู้จักกับนิ่มที่ย่านพระรามสอง ก่อนหน้านี้ตนไปทำงานที่กทม จึงได้เจอกันก่อนจะตกลงคบหากันเป็นแฟน โดยในช่วงระยะเวลาสองเดือน ก็ได้พานิ่มมาที่ขอนแก่น จนกระทั่งมีผู้ชายที่ชื่อพุทธโทรหานิ่มมาบอกว่าเป็นสามี ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีของนิ่ม จึงส่งนิ่มกลับไปที่กทม ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่คบหากับนิ่มนั้นไม่รู้ว่านิ่มมีสามีแล้ว และไม่รู้ว่าพุทธคือสามีของนิ่ม เพราะนิ่มบอกว่าเป็นพี่ชาย ซึ่งได้มารู้ความจริงช่วงที่นิ่ม มาอยู่ขอนแก่น ผู้ชายชื่อพุทธโทรตาม แต่นิ่มไม่รับสาย ตนจึงรับสายแทน พอรับสายพุทธก็บอกว่านี่พุทธนะ เป็นสามีของนิ่ม และบอกว่าได้แจ้งตำรวจจับตนด้วย กล่าวหาว่าตนเป็นคนขโมยเมียของพุทธมาจึงได้ส่งนิ่มกลับไป ก่อนที่จะส่งนิ่มกลับไปนั้นก็ได้ถาม แต่นิ่มก็นิ่งเฉยไม่พูดอะไร เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้ว ซึ่งตอนที่ส่งนิ่มกลับไป ก็ไม่ได้จะอะไรอาวรณ์อะไร เพราะไม่ชอบยุ่งกับเมียของคนอื่น ลูกเมียคนอื่นไม่ยุ่งอยู่แล้ว และถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีสามี ก็คงจะไม่คบกับนิ่มเป็นแฟน นายก๊อฟกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาตนเคยเห็นนิ่มแอบคุยกับพุทธทุกวัน ซึ่งก็รู้แต่ไม่ได้พูดอะไร เคยถามแต่นิ่มก็ไม่พูด ตนก็ไม่พูดอะไร เพราะไม่ชอบเซ้าซี้ใครในส่วนที่บอกว่านิ่มคบผู้ชายหลายคน เรื่องนี้ยืนยันว่าจริง ส่วนตัวที่พบเจอมีครั้งหนึ่ง เคยไปส่งนิ่มตอนที่พุทธมาตามตัวนิ่มกลับ พอส่งกลับไปแล้ว ตนก็โทรหานิ่ม กลัวว่าพุทธจะทำร้ายนิ่ม ก็ได้โทรหาและสอบถามว่าพุทธได้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ปลายสายที่ได้ยิน นิ่มอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่พุทธ กลายเป็นว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีก หลังจากนั้นก็ตัดขาดการพูดคุยกับนิ่ม พร้อมทั้งหักซิมทิ้งขายโทรศัพท์ทิ้ง และมีครอบครัวใหม่แล้ว โดยนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งว่าใช่ลูกของพุทธหรือไม่ ซึ่งส่วนตัวในก๊อฟบอกว่าไม่น่าจะใช่ลูกของพุทธ เพราะเขาโครงหน้าตาไม่เหมือนกัน และไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใคร เพราะนิ่มคบหลายคน ซึ่งตนตัดขาดแล้วก็ตัดขาดไป จนกระทั่งตำรวจมาหาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านพูดแล้วเรื่องที่แอบสงสัยนิ่มหลังพบหลุมปริศนาใกล้บ้านน้องต่อ จากกรณีตำรวจมีข้อมูลทางโทรศัพท์ข้อมูลการโทรเข้าโทรออกยืนยันตรงกัน นิ่มหายตัวไปเมื่อเวลาตีสามถึงตีห้าและคำบอกเล่าของพี่สะใภ้ว่านิ่มกลับมาที่บ้านประมาณตีห้าครึ่ง ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียว คือค้นหาน้องต่อ จากการสอบสวนนิ่มเบื้องต้นให้การว่าน้องต่อตื่นงอแงตอนตีสามเพราะมีไข้ อุ้มให้น้องแต่ก็ร้องไม่หยุด จึงอุ้มเขย่าไปมาจนน้องต่อหล่นหัวกระแทกพื้น จากนั้นก็หลับไป แม่ก็เข้าใจว่าลูกหลับจนตีห้าจะชงนมอีกรอบพบว่าลูกนอนเสียชีวิต ไม่รู้จะทำยังไง กลัวความผิดกลัวติดคุก ไม่มีคนดูแลพ่อตาบอด แม่พิการติดเตียง จึงเก็บความลับและไม่คิดว่าจะเป็นข่าวดังคนเยอะ ความคืบหน้าล่าสุดของการค้นหาร่างของเด็กชายวัยแปดเดือน ชาวบ้านพบหลุมปริศนาห่างจากบ้านเด็กประมาณ สองร้อย เมตร โดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบ จากการสอบถามนายธงชัย สมบูรณ์ประภาชัยอายุ หกสิบหก ปี กรรมการหมู่บ้านคลองท่อ ที่เป็นคนมาพบหลุมดังกล่าวบอกว่า ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มลูกสาวเห็นแสงสีขาว เดินเข้ามาบริเวณจุดนี้ จึงลองเดินเท้าเข้ามาตรวจสอบปรากฏว่าพบหลุมผิดสังเกตประมาณสามหลุม โดยเฉพาะหลุมใหญ่จุดนี้ที่ได้ขุดไปแล้ว ลักษณะเป็นหลุมขนาดเท่าตัวเด็ก ดินนูนๆขึ้น ซึ่งเบื้องต้นจากการขุดดูไม่พบร่องรอยของเด็กแต่ยอมรับว่าลักษณะของหลุมผิดสังเกตมาก ด้านล่างเป็นลักษณะดินแข็งมีรากไม้ และมีกลิ่นโชยเหม็นเน่า จนหมาที่เอามาด้วยต้องมาดม และนอนอยู่ตรงนี้ พร้อมยอมรับว่าชาวบ้านที่นี่พูดแอบสงสัยไม่มีใครเชื่อว่าแม่เด็กโยนร่างลงคลอง เพราะหากโยนร่างของเด็กลงในคลองจริง ร่างจะต้องลอยขึ้นมาแล้ว ประกอบกับในวันเกิดเหตุ ผักตบชวาหนาแน่น เต็มพื้นที่คลอง จึงยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะขนาดหมาที่ตกลงไปยังไม่จมน้ำเลย จึงเชื่อว่าแม่เด็กโกหก พิรุธแชทปริศนานิ่มแม่น้องต่อ จากกรณีเด็กชายต่อศักดิ์วัยแปดเดือนหรือน้องต่อที่ได้หายตัวไปจากบ้านพัก หลายวันแล้ว ซึ่งล่าสุดแม่ยอมรับว่าเป็นคนนำลูกทิ้งลงในแม่น้ำ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ามีแชทหลุดจากการส่งข้อความจากนางสาวนิ่ม ยังถูกสอบปากคำอยู่ไปยังของนางสาวสุภาพรหรือเล็กอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นแฟนของพี่สาวของนายสิทธิโชคหรือพุทธพ่อเด็กโดยระบุข้อความว่าให้ช่วยบอกพ่อด้วยว่าโดนจับแล้ว ซึ่งจากนั้นบิดาของนางสาวนิ่ม ได้เดินทางมายังห้องสอบสวนของสภ.บางหลวงเพื่อเข้าพบกับลูกสาวทันที ขณะเดียวกัน พนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนได้เชิญตัว นางสาวสุภาพรหรือเล็ก ซึ่งเป็นผู้รับข้อความจากนางสาวนิ่มมาให้ปากคำ เนื่องจากพบว่าในเครื่องโทรศัพท์มียอดการโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งปรากฏว่ามีการโอนจากนางสาวปภาวดีหรือปุ๊กอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย โดยทั้งคู่ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าการโอนเงินให้กันเนื่องจากโทรศัพท์ของนางสาวปุ๊กหน้าจอแตกไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ จึงได้โอนเงินให้กับนางสาวเล็ก เพื่อให้ไปกดเงินมาให้ โดยให้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งก็ฝากกันทำเป็นประจำ ปกตินิ่มกับพุทธจะทะเลาะกันเป็นประจำ ซึ่งตนเองก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ โดยเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ตนเองก็อยู่ที่บ้านแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไร เพราะนอนอยู่ในห้อง ไม่ได้ยุ่งกับใครเท่าไหร่ ปกติจะนอนไวสี่ทุ่มก็จะนอนแล้ว และตนเองก็ไม่ค่อยได้คุยกับนิ่มอยู่แล้วเนื่องจากต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยยุ่งกัน ถึงแม้ตนเองจะอยู่บ้านเดียวกัน นางสาวเล็กกล่าว โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวพ่อและแม่ของน้องต่อไปทำการเข้าเครื่องจับเท็จต่อไป พอนิ่มเครียดน้องต่อหายไป สงสารนิ่มลูกสาวถูกคุ้ยประวัติ ยังเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะต่างก็เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์คล้ายกับคดีของน้องชมพู่บ้านกกอก จากกรณีการหายตัวไปของเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างหรือน้องต่อวัยแปดเดือน หายไปอย่างปริศนาจากบ้านพัก โดยล่าสุดสำนักข่าวได้เผยว่าคุณตาประสานเป็นคุณตาของน้องต่อเป็นคุณพ่อของนางสาวนิ่ม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณตาเริ่มเครียดเพราะว่าหลานหายไป และเรื่องที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าชีวิตลูกสาวถูกขุดคุ้ยขึ้นมา ตอนนี้สงสารลูกเพราะตอนนี้สายตาของชาวบ้านเริ่มมองลูกสาวเป็นคนไม่ดี อยากเจอหลานเร็วๆ เรื่องจะได้จบสักที อีกประเด็นหนึ่งที่ว่าตำรวจจะมีการออกหมายจับใครที่เกี่ยวข้องในพุทธพ่อของเด็กหรือเปล่า มีข้อมูลย้อนหลังเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการค้าประเวณี คุณตาประสานบอกว่าเคยเจอนายพุทธพ่อของน้องต่อตามใบเกิดนายพุทธยอมรับว่าเคยพานิ่มไปขายบริการ พอทราบความจริงก็รู้สึกช็อกมาก ตอนเจอที่โรงพักก็ถามเขาว่าเป็นผัวเป็นเมียทำแบบนี้ได้อย่างไร เขาตอบกลับสั้นๆว่ามันเป็นเรื่องนานแล้วพ่อ พอรู้ความจริงโกรธ ทั้งพุทธทั้งนิ่ม แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้คุยกับลูกสาวโดยตรง แต่เชื่อว่านิ่มทำลงไป เพราะเชื่อนายพุทธ พ่อบอกว่าถ้าไม่มีคดีน้องต่อหายก็ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องแจ้เลย พ่อยังตกใจไม่หายเรื่องที่น้องต่อเป็นลูกของแจ้ ล่าสุดบิ๊กโจ๊กเผยพิรุธนิ่มแม่น้องต่อหลังพบสิ่งผิดปกติเต็มๆ จากกรณีน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนหายตัวไป จนเป็นที่สงสัยว่าน้องหายตัวไปได้อย่างไร ใครพาไป แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ล่าสุดนิ่มแม่น้องต่อรับสารภาพว่าเป็นคน นำลูกทิ้งลงในแม่น้ำ โดยก่อนหน้านี้จากการสอบปากคำของแม่เด็กทำให้ทราบว่าแม่เด็กออกมายอมรับแล้วว่าโกหกบางประเด็น เจ้าตัวยอมรับว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง และสิ่งที่บ่งบอกว่าแม่ให้การเท็จ เห็นได้ว่าสิ่งที่พูดไปบางอย่างนั้นเป็นเรื่องโกหก ต้องพูดความจริงออกมาให้ได้ เพราะคนเป็นแม่ต้องทราบว่าลูกหายไปไหน ขณะที่ทางตำรวจก็กำลังไล่ถามในทุกประเด็นน้ำหนักอยู่ที่แม่เด็กต้องทราบว่าเด็กหายไปไหน ตัวแม่เด็กเองที่จะรู้จะให้น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่แม่เด็กคนเดียว โดยเราจะใช้วิธีการสอบสวนตามปกติทำให้เจ้าตัวออกมายอมรับเองว่าชายเสื้อเหลืองนั้นไม่มีอยู่จริง แต่ในเรื่องของการมีชีวิตอยู่หรือไม่แม่เด็กไม่ได้บอกแต่รับสารภาพว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง ส่วนเรื่องการอำพรางยังไม่ฟันธงเมื่อเจ้าตัวตอบว่าไม่มีคนใส่เสื้อเหลืองแสดงว่าเด็กไม่ได้ถูกลักพาตัวไป จึงให้น้ำหนักไปทางแม่เพียงคนเดียว ซึ่งล่าสุด นิ่มแม่น้องต่อก็ยอมรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนนำลูกไปทิ้งลง